สวัสดีครับจากช่อง GPU Channel นะครับ วันนี้เราก็จะเอาการ์ดจอของตัว Inno สาม ดี มาให้ดูนะครับ เป็นการ์ดจอที่ลูกค้าแจ้งว่ามองไม่เห็นการ์ดนะครับ ก็คือการ์ดจอเสียนั่นเองนะครับ ก็คือจากที่เราเช็คเบื้องต้นนะครับ ก็คือเราเจอของส่วนของตัวชิปแรมเนี่ยก็คือมันช็อตนั่นเองนะครับ โอเคช็อตยังไงเดี๋ยวเราให้ทีมงานเอามิเตอร์วัดที่ตัว ตัวที่คอยของวงจรชุดแรมนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ก็ลงกาวเอาเทียบโครงเทียบโครงครับ เทียบโครง อ่า ก็คือโครงกาวจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อ่า ไปจิ้มที่คอยนี่ใหม่นะครับผม อ่า เห็นไหมครับ ก็คือกาว อ่า ถ้าเราเราก็จะมา confirm ที่ตัว C ทีทีนะครับ ว่ากาวสนิทไหม เอา เอานี่มาคร่อมกันที่สองขาแบบนั้น โอเค เพื่อทำการเช็คตรงๆนะครับ เห็นไหมครับ ก็กาวสนิทนะครับ ก็แรมทั้งหมดของการ์ดจอของ Inno สาม ดี ตัวนี้ก็จะมีทั้งหมด หก ตัวนะครับ เราต้องมาหากันนะครับว่า ทั้ง หก ตัวเนี้ยมันมีโอกาสที่จะเสียเม็ดไหนนะครับ โดยเราก็จะมาใช้เครื่องตรวจจับความร้อนนะครับ โอเค เราก็จะให้ทีมงานเรา อ่า เอาไฟป้อนเข้าไปเลยครับ เราจะบายพาสเข้าไปนะครับ เพื่อว่าเราจะมาดูกันนะครับ ว่ามันร้อนตัวไหนจิ้มหรือยังครับ
จิ้มแล้ว
อ่า เห็นไหมครับ แดงแจ๋เลย อ่า ออกก่อน อันนั้นมันแดงที่ชิปแล้วครับ อ่า แดงตรงนี้ อ่า เห็นไหมครับ แดงอยู่ที่เม็ดไหน เอานิ้วชี้หน่อย เพราะนิ้วจะได้จับความร้อน อ่า เห็นไหมครับ ก็คือนิ้วนี้ อ่า แดงเม็ดนี้เหรอครับ ไม่ได้แดง อ่า อีกทีนึง ลองอีกทีนึงนะครับผม อ่า แดงเม็ดบน เอาเม็ดล่างออกสิ เอาเม็ดล่างออก เอานิ้วออก เอานิ้วออก อ๋อ มันเป็นเงาสะท้อนนะครับ ก็คือแดงเม็ดนี้นี่แหละครับ คือแดงที่เม็ดบนนะครับ อ่า เอาขออีกครั้งหนึ่ง เอานิ้วชี้ พอนิ้วก็ร้อนเหมือนกัน ชี้เลย อ่า โอเคนะครับ ชัดเจนนะครับ ก็คือแดงที่เม็ดบนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาถอดดูแล้วเราจะมาวัดดูนะครับว่า
เม็ดนี้เม็ดกลาง
มัน มันร้อนหรือเปล่านะครับ โอเค ก็เบื้องต้นเราก็รู้ตัวเสียแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะมาหาวิธีเอามันออกแล้วก็เปลี่ยนชิปแรมไปครับ อันนี้ก็คือเราจะมา present การมีเครื่องมือที่ดีนะครับ เราก็จะทำให้เราทุ่นระยะเวลาการทำงานเลย ก็คือตอนนี้แรมมีทั้งหมด หก เม็ดใช่ไหมครับผม เราก็เจาะจงได้แล้วครับว่าความน่าจะเป็นมันก็คือตัวนี้นะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวเราก็จะไปหาซ่อมชิป หาแรมเปลี่ยนกันแล้วกันนะครับ ว่ามันจะผ่านหรือเปล่า อ่า อันนี้เรามานำเสนอเรื่องการหาตัวเสียนั่นเองนะครับ